Gen C Reporter วันนี้นักศึกษาเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์วิทยาเขตไกลวังไกลกังวลนะคะ พาไปดูการปรับตัวของกลุ่มผู้เลี้ยงช้างที่อยู่ในหมู่บ้านช้างหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ที่หันมาหาอาหารในพื้นที่สวนรกร้างในช่วงโควิด-19 ที่ไม่มีกลุ่มนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามานะคะ ติดตามจากรายงานค่ะ
ช้างหนึ่งเชือกต้องกินอาหารประมาณ 500 กิโลกรัมต่อวัน อาหารช้างกองข้างหลังผมนี้มีประมาณ 4-5 ตัน สามารถเลี้ยงช้าง 6 เชือกได้เพียง 2-3 วันเท่านั้นครับ ต้นกล้วย ผลกล้วย และหญ้ากองใหญ่ที่เห็นอยู่นี้ เป็นอาหารช้างที่ได้รับมาจากการบริจาค โดยมูลนิธิคนสร้างวัด คนสร้างคน ซึ่งนี่เป็นการได้รับบริจาคเพียงครั้งเดียว ในรอบ 3-4 เดือนที่ผ่านมา ก่อนหน้านี้หมู่บ้านช้างหัวหิน มีช้างให้บริการนักท่องเที่ยวมากกว่า 20 เชือก แต่หลังจากประสบปัญหาขาดรายได้ ควานช้างจึงจำเป็นต้องพาช้างกลับไปที่หมู่บ้านช้างจังหวัดสุรินทร์ จนเหลือช้างอยู่เพียง 6 เชือก ในช่วงที่ช้างขาดอาหาร ทุกๆวัน ควานช้างจึงต้องดิ้นรนไปหาหญ้าจากสวนรกร้าง เพื่อให้ช้างได้มีกิน
ต้องหาให้ได้ครับ ถึงไม่ได้หญ้าก็ต้องต้นกล้วยทางมะพร้าวพวกนี้ครับ ทุกอย่างที่ช้างกินได้ครับ ผมก็จะใช้วิธีในการไป เกี่ยวหญ้าครับ เกี่ยวหญ้าตามไร่ตามสวนเขาครับที่เป็นสวนล้างนะฮะ
ผลกระทบจากสถานการณ์โควิด-19 ยังส่งผลให้กลุ่มคนเลี้ยงช้างในหมู่บ้านช้างหัวหิน ต้องประสบปัญหาขาดรายได้จุนเจือครอบครัว เนื่องจากก่อนหน้านี้จะมีรายได้จากนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวชม และใช้บริการนั่งช้างชมทิวทัศน์
โควิดมารอบที่2นี่หนักกว่าเดิมถึง2เท่า เนื่องจากแขกที่นี่ส่วนใหญ่จะเป็นชาวต่างประเทศพอต่างชาติมาไม่ได้ก็ทำให้เราเกิดปัญหาเรื่องอาหารที่จะมาดูแลน้องช้าง
นายบุญเกิดโรงรำ หนึ่งในควานช้างเล่าว่าเขามีภาระที่ต้องเลี้ยงดูครอบครัวและลูก3คนที่อยู่ในวัยเรียน แต่ถึงไม่มีรายได้ก็ทิ้งช้างไปทำอย่างอื่นไม่ได้
คือแฟนผมออกไปรับจ้างข้างนอก เพิ่มครับ ก็คือเป็นพนักงานล้างจานครับ ถามว่าท้อไหมมันก็ท้อนะครับ แต่ก็ต้องสู้ครับ ไม่สู้แล้วลูกจะอยู่ยังไง ต้องหา ยังไงก็ต้องหาให้ได้ครับ
ยุทธภูมิกุลจันทร์ นักศึกษาสาขาวิชาเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ วิทยาเขตวังไกลกังวล รายงาน